ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม วันนี้ผมช่องวิธีทำกิน channel ครับผม กะ พาท่านผู้ชมครับมาหาตกปลากดครับผม วันนี้ยกสะดุ้งบ่ถือครับ นี่ครับ ยกสะดุ้งบ่ถือเอาวางไว้ก่อนครับ พอดีมีปลากด กินครับผม กมาตกปลากดครับ ขอบคุณครับอีกคนหนึ่งครับ ครับมื้อนี้ก็ใส่เหยื่อ ม้ามครับ ม้ามงัวเนาะครับเนาะหั่นชิ้นเล็กๆสดๆเลยครับผมไม่ต้องมักครับ ซื้อมาจากแมคโครครับผม ก็ปลากด กระลองตื้มมั้งครับก็พอได้อยู่ครับผม ตัวกระบอกใหญ่ปานไหนเนาะครับเนาะ ก็พอ พอดีพองามครับ ครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยครับผม มื้อนี้ ตกปลากดนะครับเนาะคันชิงหลิวครับของผมนี่ สี่เมตรครับผม ไปกันนะครับผม ครับสายนาครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ตะกัว แล้วก็เหยื่อครับ เหยื่อม้ามม้ามงัวครับเสียบพอดีเบสนะครับเนาะประมาณนี้ครับ ครับผม อันสี่เมตรนะครับ อันนี้ก็ใส่ระบบสัมผัสนะครับเนาะ ปลากินมันก็อีดึงดึกๆๆนะครับเนาะ ติดครับ ก็คือเบ็ดทุ่นครับเบ็ดทุ่นต้องต้องเบิ้งที่ทุ่นนะครับเนาะเบิ้งที่เตาเบ็ดเนาะ อันนี้ก็เบิ้งที่ปลายคันเบ็ดนะครับเนาะ ตอดครับวันนึงนี่บ่ติด ติดแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยบ่ติด ถอดดีครับผม เดี๋ยวก็เห็นครับว่าปลากดใส่อะไรครับผม นี่ครับมาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับผม ถอดเบาๆครับ กดมีไส้นี่นะครับหลายครับ เก็บกับผมมาแล้วครับแต้มแรกครับ ใส่ระบบสัมผัสจังน้อยนะครับเนาะ ผมมีทุนให้เบิ้งครับตกปรากฏ เบิ้งปลายคันเอาเด้อครับขายพันกระตุกกระตุกครับผม เอาละครับครับ อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับตัวน้อยครับผม เฮ้ยรุด นี่ครับอันนี้ตัวน้อยครับผมรุดวันนึงนี่ครับ ปลากดครับเก็บครับผม ต่อครับ อืมพออยู่ครับ นี่ นี่ครับ จนได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับอยู่จนได้ครับกดครับไม้แต้มครับผม เก็บครับ นี่อยู่ครับอยู่ครับหมายครับนี่ครับผม ตอดสองเทียครับผมติดแล้วครับ นี่ครับผม เหยื่อเต็มปากเลยครับเก็บครับผม อืมอยู่ครับอยู่ครับไม้ครับนี่ครับ หายแต้มนึงครับผม นี่ครับมาเรื่อยๆครับผม กดหน่อยครับทำปมมือทำนี่แหละครับเก็บครับผม อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับผม แต้มครับ ใส่งามอยู่ครับนี่ครับ กดเหลืองนะครับเนาะ เก็บครับไม้แต้มครับผม ครับเดี๋ยวย้ายมองครับผม มองนี้มันติดดูโพดครับ เดี๋ยวย้ายลงมาตึกพี่ครับข้างล่างพี่ครับ ย้ายลงมามองนี้นะครับเนาะ น้ำอะไรนะครับผม มาลุ้นกันต่อครับ ละวะละวะ
เฮ้ย
อืมติดใหม่
บอป่าขึ้นมา อ้อได้อีกแล้ว
ครับใหญ่มาอีกมองนึงเนาะครับเนาะ ฮ้อนครับมองคุณครับบ่ไหวครับผม เอาเบิ้งมองนี่ครับ ให้มองนี่ลองเบิ้งครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ กดหน่อยครับผม ไปหนึ่งแต้มครับ ต่อครับ อุ่นปลายเบ็ดเอาเนาะครับเนาะ ปลายเบ็ดกระตุกอะ แต่ว่าปลากินครับ อืมบติดแล้วครับ ดึงแห้งแล้วครับบติด นี่ครับ กดหน่อยครับผม นี่ครับตอดเบาๆครับผม เก็บครับผม ต่อครับ กดหน่อยครับผม น้ำก็ไหลแห้งพอสมควรนะครับเนาะ ตกแบบที่ครับถ้าเป็นสมัยโบราณนี่ใส่คันไม้ไผ่ครับ เป็นประตกเบ็ดทวงครับผมอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับหมายแล้วครับ นี่ครับผม นี่ใส่ตัวใหญ่เติบครับผม กดครับเก็บครับผม ครับตกเบ็ดทวงโบราณนะครับเนาะ สมัยเก่าใส่คันไม้ไผ่ครับสมัยนี้คันชิงหลิวครับผม ต่อครับ มาเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆนะครับ ปลากด ก็ใส่ เนื้อกำลังหวานครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผมกดเหลือง ลุ้นกันต่อครับ ชิงหลิวสี่เมตรครับของผม ถึงปลากดครับต่อยแล้วต่อยแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับผม ไอ้แต้มหนึ่งครับเก็บครับผม มาเรื่อยๆครับ ต่อเลยครับ รุ่นปลายคันเอานะครับเนาะ ชิงหลิวครับระบบสัมผัสนะครับเนาะ แต่ตอดเขาจะดึงลึกๆๆๆครับ ก็คือเบ็ดทุนนะครับเนาะ ต่อยแล้วต่อยแล้วครับ ยังบติดครับ อืมบอยู่ครับ เอาไหมครับ ตอดเบาๆครับ อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับผม กดครับ แต้มนึงครับผม เก็บครับผม ต่อครับ หมายเรื่อยนะครับตัวน้อยตัวใหญ่ครับผม ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ อืมอยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับผมตัวน้อยครับผม นี่ครับเก็บครับผม อืมอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับนี่ครับ นี่ครับผม แต้มนึงครับผม เก็บครับ ต่อแล้วครับมาเรื่อยๆครับผม อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ อยู่นะครับผม นี่ครับ ใส่กะพอดีอยู่ครับตัวซ้ำนี่เก็บครับผม ต่อนะครับผม มาเรื่อยๆนะครับเนาะ ตกแบบที่กะ ถ้าบนโบราณกะ ใส่คันไม้ไผ่ครับเอิ้นตกเบ็ดทวงครับ ต่อยแล้วครับต่อยแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับผม นี่ครับให้แต้มครับถ้าสมัยนี้ใส่ชิงหลิวโต๊ะครับผม นี่ครับเก็บครับผม ชิงหลิวผมกะสี่เมตรนะครับเนาะ คันชิงหลิวสี่เมตรครับ สมัยใหม่ครับผม สมัยเก่ากับ ตึกเบ็ดทวงครับ สมัยโบราณใส่ตะกั่วแบบติดลูกตะข่ายครับติดลูกแหยงนะครับเนาะ มาเอาหลายๆก้อนครับหนักๆสมัยนี้ตะกั่วครับมีขายครับผม รอมาให้เรียบร้อยครับ รุ่นกันต่อครับผม อืมครับติดจนได้ครับมาแล้วครับ นี่ครับผม แต้มครับ เนื้อเต็มปากแล้วครับผม เก็บครับ อืมอยู่ครับอยู่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับผม ใส่งามๆครับตัวนี้ครับ ครับ ปรากฏครับผม เก็บครับ วัดติดครับ วัดต่อเลยครับดึงเอาซื่อๆเลยครับผมวัดวัดทันครับ เอาไหมครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้วครับ อืมหมดติดแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับอยู่จนได้ครับ นี่ครับผมใส่งามๆครับตัวนี้ครับ นี่ครับผม ปลากดครับเก็บครับผมหมายแต้มครับ ครับ วันนี้ผมกะ คือสิพอสำนีเนาะครับเนาะ ตกปลากดได้ชิงหลิวครับผม สะดุ้งบ่ได้ยกเลยครับมื้อนี้ครับสะดุ้ง ครับปลาบ่ค่อยถือครับ ตกปลากดนะครับเนาะคันชิงหลิวด้วย ม่ามครับเนื้อม่ามครับเนาะ ครับเดี๋ยวกามาเบิ่งผลงานกันครับผม ได้หลายได้หน่อยบันไดครับ นี่กับบรรยากาศนี่ก็สี่โมงกว่าๆแล้วนะครับเนาะสี่โมงแลงครับ ผลงานครับวันนี้ อันนี้ครับ ก็เอาไปบ้านน้ำกมีเนาะครับเนาะ อันนี้นี่ตกรอบใหม่ครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับผม ปลากดครับ ก็ได้อยู่ครับประมาณสัก เหลืออยู่นี่ประมาณครึ่งโลครับ อีกส่วนหนึ่งเอาให้ผู้เฒ่า ไปกลับบ้านไปก่อนครับเพิ่นเอาน้ำเย็นมาให้นะครับผม ก็นี่เป็นปลายกสะดุ้งนะครับเนาะ ปลายกสะดุ้งครับ ทั้งปลาตก เบ็ดก็มีอยู่ครับอยู่ในนี่ก็มีครับผม นี่ครับ นี่ครับ ปลา ปลากดที่ตกก็อยู่ในนี่ก็มีครับ นี่ครับอันนี้ก็ พอได้กินอยู่ครับผม ครับ สำหรับสะดุ้งนะครับเนาะเมื่อใดถือ เมื่อใดพอได้เก็บได้กินก็แต่ผมทายทำมาให้เบิ้งอีกทีนึงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ตกปลากดมาให้เบิ้งก่อนนะครับเนาะ ครับคลิปหน้านั้นครับ ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับรอติดตามไว้ ยกสะดุ้งตกปลากดอันใดก็ ติดตามไว้นะครับเนาะ วันนี้ผมก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ